รวมฉากหาที่หาดูได้อย่างใน GTA จอด้อจกหลง Hey there, pussy. Are you watching? This is safer than God. ปวดหัวเลยกลับบ้านแป๊บตากผ้าไว้ลาก่อนเพื่อนมองไรไม่เคยเห็นก้อนรองไอ้ hehe, พอูดงี้ หาของแป๊บเฮ้ยจ้าจ้าพนมเดี๋ยงค์ขอโทษลูกขึ้นรถกลับบ้านอีกหนูเอ๊ะจะเฮ้ยคนตรงนู้นน่ะเฮ้ยมึงมึงจะไปไหนกูจำได้มึงแดกเกี่ยวกนเดี้ยอย่าเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยมึงใส่คอตรงนู้นนะกูจะมันทังเราด้วดยกูกลับบ้านครับขอคนด้วยขึ้นด้วยเอ้า ไปแล้พวกเรา้างานไปแล้วเร็วเรียวต้องไปที้ยไม่ใช่เรวต้องไปยเร็วเร็วมาติดอะไรตรงนี้วะเร็วกูแล้วเนี่ยเฮ้ยหลบเ้เดี๋ยวคน้อะไรยมาพวกเเอละกอนผมกาลังเอาไปส่งวันนี้มึงก็เป็นงานยางยืดันะ ผมก็ก็อต้องไปทำทันรถผมเป็นแม่เลยเฮ้ยมีคนเรียกว่าอยูงล่างเขาต้องการความช่วยหลือตัวพยโผนใหญ่ไปไหมไอ้หเฮ้ง้มึงยุดไม่ยดใช่ได้เฮินฟลฮ่าลงรถแป๊บเฮ้ยเฮ้เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยหลบได้เฮ้ยหลบได้เฮ้ยหลบได้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนวะกระบานกระบาดนิดจะอุดเดี๋ยวเดิขอตั้งละกันเอาเอาใจเย็นๆไม่มีอะไรต้องตื uhm ่นกลัวตอนนี้ผมคุมไว้หมดแล้วฮ่าฮ่า หูเจอเปลี่ยนรถกันรถนี้แม่งกากแล้วใช่หลังนี้ก็นั่งนะไปลงมาไอ้ดวไปขึ้นมาแล้วมาแล้วแรงเกินขึ้นมาแล้วได้เลยครับเฮ้ยเอ้ยไอ้เจ้าเดี่ยนะเฮ้ยมึงทำอะไรดีมากลูกน้องข้าปรายต่อมูเฮาไปให้เออเล็กครับรถลมเย็นอ้าวเฮ้ยจ้า เดี๋ยวโอ้ไม่นะมึงอยากไปใช่ไหมมึงขับรถเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมขอโทษที่าพับม่งออกมาเดี๋ยวนี้ตอนนี้พวกเราไปหมดแล้วเรียบร้อยนะพร้อมอพร้อมบ้านจะแย่มสิครับต้องกลับไปหาลูกเมียลูกเมียข้ารออยู่บนตึกนั้นรอข้าก่อนนะซาร่าข้ามันจะไปหาเฮขาจะเดี๋ยวซาร่าพี่ว่าซาร่าต้องช่วยพี่ด้วล่ะ แม่คนสมัยนี้ขับรถกันยังไงเนี่ยเยอะแม่ผมจะเอารถผมคืนคุณก็ค่อยๆดิครับแม่เด็กไอ้เจ้าเฮ้ยบอกแล้วไงว่าแม่รถโผล่มึงไม่ไหวแล้วเอาปืนมาจะทำเกินใหญ่ใจต้องนิ่งดูพี่ในน้องเอาเฮ้ยมันไปไหนแล้ววะลงมาข้างล่างปลอดภัยโอเคเดี๋ยวกูลงตามกระโดด เปิดล่มชีพกูไม่โง่อะเดี๋ยวอจะยลกมึงเคยดูหรือเปล่าจองซีน่าว้มึงตายว่ามึงตายแท้แล้วนะ ดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามกดแชร์เพื่อนๆดูด้วยล่ะบ๊ายบายครับ